สวัสดีครับกับผมสิบตรีทิโมธีชมพูวงศ์วันนี้จะนำพาทุกท่านเข้ามาชมสารคดีหนังสั้นหน่วยฝึกทหารใหม่รอสิบเอ็ดพันหนึ่งรอ ว่าในแต่ละวันลูกหลานของท่าน ได้ทำอะไรบ้างและมีความเปลี่ยนแปลงอย่างไรนั้นเชิญติดตามรับชมพวกเขาได้เลยครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับครู ครับครู ครับครู
จง ฟังคำเรียนตามข้าพเจ้า ไม่มีอะไร ทหารใหม่ ไม่ได้ ไม่ไหว ไม่ทัน ไม่มีอะไร ทหารใหม่ ทำไม่ได้ ไม่ไหว ไม่ทัน ไม่มีอะไร ทหารใหม่ ไม่ได้ ไม่ไหว ไม่ทัน ภายในสนามรบ เกียรติของทหาร ตายเสียดีกว่า ที่จะละทิ้งหน้าที่ ตายในสนามรบ เป็นเกียรติของทหาร ตายเสียดีกว่า ที่จะละทิ้งหน้าที่
หนึ่งสองสามสี่หนึ่งสองสามสี่ ชาติเกียรติวินัยทหาร บุรุษ เฮ้ สุดสุดท้ายเกียรติ หนึ่งสอง
เอา ดึง ทำความเคารพผู้ฝึกทหารใหม่ตรงหน้าระวัง วัญญาวุฒิ เรียบ อาวุธ
ก่อนอื่นขอสวัสดีทหารใหม่ทุกนาย นะครับผมร้อยโทอภิวิทย์โลสิงห์ตระกูลเป็นผู้ฝึกทหารใหม่ รุ่นปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ผลัดที่สอง จะเป็นผู้ควบคุมในการฝึกของพวกเราทั้งหมด ก่อนอื่นก็ขอยินดีต้อนรับทหารใหม่เข้าสู่รั้วกองพันทหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบเอ็ดรักษาพระองค์ ที่นี่จะเป็นเบ้าหลอม ให้พวกเรากลายสภาพจากพลเรือน เข้าสู่ความเป็นทหาร การเป็นทหารนั้น สิ่งที่สำคัญที่สุดคือวินัย เพราะฉะนั้น ต่อจากนี้ เราจะฝึกให้พวกคุณกลายเป็นคนที่มีวินัย
เกิดมาเพื่อเป็นรั้วของแผ่นดิน หยัดยืนด้วยชีวิตที่ห้าวหาญ จะไม่กลัวยากเย็นจะไม่เกรงภัยพา พิทักษ์แดนดินถิ่นบ้านที่ผูกพัน เกิดมาด้วยมีหัวใจทหาร มั่นในปณิธานที่ใฝ่ฝัน จะให้ชาติดำรงปกป้ององค์ราชัน ให้ร่มเงายัง ร่มเย็นสืบไป ฉันคือ
สำหรับทหารผลัดนี้นะครับ ตั้งแต่เขาก้าวมา มาเป็นทหารวันแรกครับเขายังติดภาพของพลเรือนอยู่เขายังปรับ เข้ามาในระบบของทหารยังไม่ได้นะครับ ฝึกการฝึกเนี่ย ครั้งแรกของเขา เขาก็งงเอ้ย ภาษาทหารเขาพูดว่ายังไงยังไง การปฏิบัติเขาปฏิบัติไม่ถูกนะครับ ก็คือจนถึงทุกวันนี้ ผมเห็นความตั้งใจของเขาครับ บางคนดันพื้นไม่ได้ ทุกวันนี้เขาดันได้เพราะว่าเขามีความตั้งใจครูครูฝึกอ่ะ ก็คือเขาก็ทุ่มกำลังกายกำลังใจมาฝึก คืออยากให้ทุกคนได้ดีครับ
รู้สึก รู้สึกสนุกครับได้มีเพื่อนเยอะครับ แล้วก็เจออะไรสนุกสนุกด้วยครับออกกำลังกาย ครับ
ทำให้มีระเบียบวินัยขึ้น แต่ก่อนไม่เคยมีระเบียบวินัย ครับ
ตอนแรกครับตั้งแต่วันที่เขาเข้ามาแรกๆก็จะเริ่มการฝึกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นเรื่องระเบียบวินัยแล้วก็ปรับสภาพเขาให้เข้ากับ สภาพ อากาศของที่นี่ แล้วก็เหมือนกับว่า เสริมสร้างร่างกายของเขาให้แข็งแรงขึ้น
ฉันคือทหารแห่งแผ่นดิน ขอทำสิ่ง ที่ฝันอันยิ่งใหญ่ สู้เพื่อความมั่นคงให้ยืนยง
และที่ได้ชมไปเมื่อสักครู่ก็เป็นภาพส่วนหนึ่งของการฝึกฝนทางด้านร่างกายและจิตใจ ในห้วงสองสัปดาห์แรกของหน่วยฝึกทหารใหม่ นอกจากจะมีการฝึกแล้ว พวกเขายังมีกิจกรรมที่รับการผ่อนคลายทางด้านจิตใจ และสภาวะที่เป็นอยู่ จะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยครับ